มาตรา 1349 ที่ดินแปลงใดมีที่ดินแปลงอื่นล้อมรอบอยู่จนไม่มีทางออกถึงทางสาธารณะได้ไซร้ ท่านว่าเจ้าของที่ดินแปลงนั้นจะผ่านที่ดินแปลงที่ล้อมรอบอยู่ออกสู่ทางสาธารณะได้ วรรคสอง ที่ดินแปลงใดมีทางออกได้แต่เมื่อต้องข้ามสระบึงและทะเลหรือมีที่ชันอันมีระดับที่ดินกับทางสาธารณะสูงกว่ากันมากไซร้ ท่านให้ใช้ความในวรรคต้นบังคับ วรรคสาม ที่และวิธีทำทางผ่านนั้นจะต้องเลือกให้สมควรแก่ความจำเป็นของผู้มีสิทธิจะผ่าน และให้คำนึงถึงที่ดินที่ล้อมรอบอยู่แต่ความเสียหายน้อยสุดที่จะเป็นไป ถ้าจำเป็นผู้มีสิทธิจะผ่านจะสร้างถนนเป็นทางผ่านก็ได้ วรรคสี่ ผู้มีสิทธิจะผ่านจะต้องใช้ค่าทดแทนให้แก่เจ้าของที่ดินที่ล้อมรอบอยู่เพื่อความเสียหายอันเกิดแต่เหตุที่มีทางผ่านนั้น ค่าทดแทนนอกจากค่าเสียหายเพราะเหตุได้สร้างถนน ท่านจะกำหนดเป็นเงินรายปีก็ได้ มาตรา 1350 ถ้าที่ดินแบ่งแยกหรือแบ่งโอนเป็นเหตุให้ที่ดินแปลงหนึ่งไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะได้ไซร้ ท่านว่าเจ้าของที่ดินแปลงนั้นจะใช้สิทธิเรียกร้องทางเดินตามมาตราวรรคก่อนได้เฉพาะจากที่ดินที่ได้แบ่งแยกหรือแบ่งโอนและไม่ต้องเสียค่าทดแทน